สวัสดีครับ วันนี้โพช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำการยกเลิกพร้อมเพย์นะครับผมของธนาคารทหารไทยนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป โดยวิธีการยกเลิกของผมจะยกเลิกผ่านตู้ ATM ของธนาคารทหารไทยนะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือบัตร ATM ครับนี่ครับบัตร ATM ของทหารไทยครับครับผมแล้วก็สิ่งที่สองที่ต้องมีก็คือหมายเลขโทรศัพท์ครับ นี่ฮะโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับผมสำหรับรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ครับผมตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ ว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ครับผมผมจะทำการยกเลิกพร้อมเพย์นะครับ ที่ผมได้ทำการสมัครของธนาคารทหารไทยนะครับ โดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม และกระทำผ่านตู้ ATM ของธนาคารทหารไทยนะครับ ผมนี่ฮะ เป็นตู้ ATM นะครับ อย่างนี้ สิ่งต้องใช้คือบัตร ATM ครับ นะครับ ผมครับเริ่มกันเลยครับ ก็ทำการสอดบัตรเข้าช่องที่กระพริบนี่แหละเป็นช่องสอดบัตรนี่แหละครับโดยหันด้านที่มีชิปการ์ดเข้าไปนะครับ ผมเนี่ยฮะ หันเข้าไปเลยแล้วก็เสียบเข้าไปครับ เมื่อเสียบเข้าไปก็รอสักครู่ครับผม หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราใส่รหัสผ่านของ ATM นะครับ เข้าไปครับ หกหลักครับ แล้วเมื่อเสร็จปุ๊บเขาว่าให้กดปุ่มนี้ครับเราก็กดตามลูกศรไปเลยนะครับ เมื่อกดเสร็จปุ๊บก็รอสักครู่เหมือนเดิมครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็จะขึ้นเมนูให้เราเลือกนะครับ ฟังก์ชันขึ้นมา เราจะทำการยกเลิกพร้อมเพย์ครับ เราก็ไปที่หาคำว่าเขียนว่าพร้อมเพย์ครับนี่ฮะที่มีพร้อมเพย์อื่นๆครับ ตรงช่องนี้ก็กด เลือกครับ หลังจากนั้นก็ เข้าสู่หน้าจอที่สองครับ เราก็เลือกบริการ TMB พร้อมเพย์ครับ เพราะเราต้องการยกเลิกนะฮะ ถ้าไปเมนูอื่นไม่มีนะฮะ นี่ก็ไปนี่ตามนี้ครับ TMB พร้อมเพย์ก็กดเลือกครับ หลังจากนั้นก็เห็นไหมฮะ จะมีสมัครกับยกเลิกครับ ผมต้องผมก็จะยกเลิกครับ TMB พร้อมเพย์ครับ ก็กดเลือกไปเลย หลังจากนั้นก็รอครับผม นี่ฮะจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมาก็จะมีหมายเลขประชาชนของผมหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ เราก็คุณต้องการที่จะยกเลิกการผูกบัญชีใช่หรือไม่ เราก็กดยืนยันครับผม หลังจากนั้นก็รอครับผม ยกเราแล้วคราวนี้เขาจะถามเราว่าเราจะต้องการยกเลิกการผูกบัญชีด้วยเบอร์โทรศัพท์ หรือด้วยหมายเลขบัตรประชาชน หรือ ผูกทั้งบัญชีเบอร์ยกเลิกการผูกทั้งเบอร์มือถือแล้วก็บัตรประชาชนครับของผมยกเลิกการผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ผมผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็กดยกเลิกเบอร์โทรศัพท์ครับ หลังจากนั้นก็รอครับ ระบบก็ทำการยกเลิกให้นะครับ ครับผม เอ เอ็ม เอ ก็จะดีดเข้ามาครับ เห็นไหมฮะ ว่าเราได้ทำการยกเลิกพร้อมเพย์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้สลิปออกมาครับผม หนึ่งอันครับผม แบบนี้ หลังจากนั้นท่านต้องการทำรายการต่อหรือไม่ ก็ไม่ต้องการนะครับ ก็กดไม่ต้องการครับผม แล้วก็เตรียมรับบัตร เอ ที เอ็ม คืนครับผม อย่าลืมนะฮะสำคัญ เสร็จขั้นตอนครับของการยกเลิกพร้อมเพย์ของธนาคารทหารไทยนะครับ ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารทหารไทยโดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ครับ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการยกเลิกพร้อมเพย์ของธนาคารทหารไทยโดยผ่านตู้ ATM ของธนาคาร ทหารไทยนะครับ
Do you want to know?
หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ
Well, I've been thinking about you.
เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ
And I think I have to listen.
ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ
Because